สวัสดีค่ะ พบกับ 9 PERFECT CAR รถยนต์มือ 2 คุณภาพพรีเมียม ที่มีให้คุณเลือกมากกว่า 300 คัน และที่สำคัญมีรถ PPV ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ให้คุณได้เลือกสรรค่ะ เพียงแค่คุณค้นหา 9 PERFECT CAR ในทุกช่องทางออนไลน์ เราก็จะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งค่ะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น เพราะตอนนี้เรามีถึง 2 สาขา สาขาแรกเจอกันได้ที่สาขาราชพฤกษ์ สาขาที่ 2 เจอกันได้ที่สาขาเอกชัยบางบอน การันตีแอดมินตอบไวภายใน 5 นาที เพราะเราสู้ทุกคัน ดันทุกเคส และเรายังมีบริการหลังการขายให้ลูกค้าทุกท่าน รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้นานถึง 2 ปีเต็ม ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุม และมอบพรม 5D เข้ารูปทุกคัน เรื่องไฟแนนซ์ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะเรามีให้คำปรึกษาทุกอาชีพอยู่แล้ว พร้อมให้บริการ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีส่งมอบรถให้คุณถึงบ้านทั้งหมดนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นึกถึงรถยนต์มือสองคุณภาพพรีเมียมต้อง 9 PERFECT CAR เท่านั้นค่ะ